สวัสดีครับจาก Natural Park Resort นะครับวันนี้ก็นำเสนอห้องพักหมู่นะครับห้องนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือสามารถจุ
อ่า
แขกได้นะครับ 25-30 ท่านนะครับแล้วก็มีเป็นห้องโถงสำหรับจัดทำกิจกรรมนะครับแล้วก็คือเรามีความพิเศษของห้องนี้ก็คืออยู่ติดลำน้ำเข็กนะครับตรงบริเวณนี้นะครับสามารถตกปลานะครับพายเรือได้ครับ
โอ้ครับเป็นที่พักผ่อนนะครับ
เป็นที่พักผ่อนครับ
สำหรับผู้มีปัญหาสุขภาพและมาอยู่รวมกัน
แล้วก็เราจะจัดให้ตรงนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเป็นเรือนพักสำหรับผู้มีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวนะครับมาอยู่ร่วมกัน
อ๋อครับ
นะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว
ครับ เหมาะมากเลยนะครับ
ลูกหมูครับลูกหมู
แล้วอยู่ใกล้กับทางค่ายสฤษดิ์เสนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝั่งตรงข้ามคือ
มีความปลอดภัย
ค่ายสฤษดิ์เสนา
โอ
ปลอดภัย 100% ครับอยู่กับทหาร
้ใกล้ๆนี่เองอื ม
รั้วของชาติ
ครับ ดีมากเลยฮะ เหมาะมากเลย